แต่จะโทรหาใครเพื่อขอความช่วยเหลือ บอกให้จอด แกล้งคุยโทรศัพท์จอดแล้วกันอ่ะคนขับไม่ยอมจอด แต่กลับเร่งความเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ สวัสดีทุกคนครับ ในที่สุดก็ได้เล่นสักทีนะฮะ เกมนี้ผมป่วยไปหลายวันเลยไม่ได้เล่นสักทีนะ เกมนี้เป็นเกมของคนไทยนะที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิงตัวคนเดียวลำพังที่ใช้ชีวิตในการเดินทางกลับบ้านนะครับ ว่ามันจะมีความอันตรายขนาดไหนนะ เรามาดูกันนะครับ เมื่อหญิงสาวจำเป็นต้องกลับบ้านคนเดียวเพียงลำพังกลางดึก เส้นทางที่คุ้นเคยกลับดูไม่น่าไว้วางใจ ทุกการกระทำส่งผลต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เส้นทางที่ไม่อาจคาดเดาได้นี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ อันแน่เรื่องราวก็น่าสนใจแล้ว โอเคแล้ววันนี้เราก็จะมารับบทเป็นหญิงสาวนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับ มาเข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องเลยละกัน คำเตือนนะมีการใช้ความรุนแรง การใช้ของมีคม และการคุกคามทางเพศนะครับ เนื้อหามีความรุนแรงอาจกระทบต่อความรู้สึก หากเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ หรืออาการผิดปกติในขณะเล่น โปรดหยุดเล่นทันที หรือปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 นะครับผม ไป น่าดูฮะ เอาแล้วตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผม มีข้อความใหม่เข้ามาว่ะจากต้านะครับผม ข้อความอะไรไหนเปิดดูหน่อยดิครับ ฮัลโหล ฮัลโหล โมชิ โมชิ เป็นไงบ้างถึงไหนแล้ว โทษทีนะ วันนี้เลิกดึกไปหน่อย กลับได้ไหม เคยกลับดึกแบบนี้หรือเปล่า ตายแล้ว ต้าแฟนหนุ่มของดิฉันนะคะ รู้สึกว่านี้จะกลับดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ยยังไม่ยอมกลับเลย เอาละเอาไงดี <laughs> เคยอยู่แล้วแค่นี้สบายมาก ไม่เคยอ่ะ ปกติที่บ้านมารับ เคยเราเป็นสาวสตรอง เราเป็นสาวสตรองเว้ย เอ้ย เราต้องกลับได้ดิวะ 5 ทุ่มครึ่ง โอ้โห เวลาโคตรน่ากลัวครับ แล้วนี่ได้รถยัง สรุปนั่งอะไรกลับครับผม รถเมล์ รถไฟ จักรยานมอไซค์ อะไรดี รถเมล์ รถไฟฟ้าเหรอ เฮ้ย ดึกขนาดนี้เราต้องกลับรถไฟฟ้าดิครับ กลับรถเมล์มันอันตราย ดึกขนาดนี้มัวมารอรถเมล์อยู่ได้ไงวะ ขึ้นรถไฟฟ้าครับผม แสงไฟจากรถไฟฟ้าสาดเข้าที่หน้า กดเพื่อไปต่อครับ มีเสียงด้วยนะ มีเสียงด้วย โอ้โห เสียง นอกหน้าต่างเวลานี้คงไม่มีอะไรให้มองมากนัก โอ้โห รถไฟคันนี้นี่ขับด้วยความเร็วสูงมากครับ ฟังจากเสียง รถไฟที่เคยมีคนโดยสารมากมายในเวลานี้มีเพียงคุณ และเสียงประกาศบนรถไฟฟ้าเป็นพักๆ เอ้าจริงดิ เวลา 5 ทุ่มครึ่งนี่ไม่มีใครอยู่บนรถไฟเลยเหรอเนี่ย นี่ไม่รู้นะเนี่ย ปกติเราก็ไม่เคยเดินทางดึกแบบนี้เว้ย แต่เราดันไปบอกแฟนหนุ่มของเราซะแล้วสิว่าเรา ว่าเราเดินทางได้นะกลับเป็นประจำโอเคไม่เป็นไรภายในรถเต็มไปด้วยที่นั่งว่างเปล่ามันโล่งจนคุณสามารถมองเห็นไปไกลถึงสุดตู้รถไฟหน้าโอ้ my god เวลาดึกป่านนี้คุณหวังอยากถึงบ้านไวๆแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอครับ โอเคเราก็ต้องรอต่อไปแล้วนั่งอยู่บนรถไฟแล้วมันน่าจะปลอดภัยแล้วนะเว้ยคุณหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเพื่อฆ่าเวลาเลื่อนฟีดฟังเพลงตอนนี้ต้องฟังเพลงครับผมกล่อมจิตใจครับกล่อมจิตใจของเรานะครับผม รถไฟฟ้าหยุดจอดที่สถานีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งคุณ ลงเดินทางต่อไปครับเราจะไม่ไถฟีดนะเราอยู่คนเดียวเรามาไถฟีดอยู่มันไม่ได้ครับอันตรายเกินความเงียบเหงาของยามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจซะแล้วครับมันเงียบจริงว่ะทุกคนคือเราก็ไม่เคยเดินทางตอน 5 ทุ่มครึ่งนะด้วยรถไฟฟ้าเมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไกลจากคุณจนลับตาความเงียบก็เข้ามาแทนที่โอ้ยทุกคนมันเรียวมากอ่ะมันรู้สึกเรียวมากเว้ยด้วยความที่มันไม่มีเสียงเพลงประกอบเว้ยมันมีแค่เสียงบรรยากาศเว้ยในที่สุดคุณก็มาถึงเส้นทางประจำ ถึงแม้เป็นเส้นทางที่คุ้นเคยแต่วันนี้กลับดูเงียบยิ่งกว่าทุกวัน เอาแล้วแสงไฟข้างทางบางจุดไม่สามารถใช้งานได้ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวมากยิ่งขึ้นโอ้ my god อันนี้มันประเทศไทยชัดๆเลยครับไฟที่มันไม่ติดเนี่ยโอ้โหเราใช้เวลาเดินทางมาตอนนี้เที่ยงคืน 10แล้วทุกคนโอ้โหแบตก็จะหมดฮะ คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่า คุณคิดว่าจะใช้วิธีไหนในการเดินทางดีเรียกรถยนต์รับจ้างเดินไปตามซอยเปลี่ยวเดินไปตามซอยเปลี่ยวก็บ้าแล้วครับเที่ยงคืนเรามันหญิงสาวตัวคนเดียวครับเรียกรถประจำทางนะครับเรียกรถเมล์ครับเอ้ยเรียกรถแท็กซี่มาแล้วนะครับตอนนี้กดเพื่อไปต่อครับก่อนจะขึ้นคุณคิดชั่วขณะว่าจะนั่งฝั่งไหน ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเรานั่งฝั่งขวานะเพราะว่าการนั่งฝั่งขวาติดกับข้างหลังคนขับอ่ะคนขับจะทำอะไรได้ยากแล้วก็จะมองเห็นเรายากด้วยในขณะที่ถ้าเรานั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเอื้อมมาหรือทำอะไรเรามันง่ายเว้ยเอ้ยเราต้องระมัดระวังตัวเป็นไงนี่เราผู้ชายนะเนี่ยแต่เรามีทักษะในการเอาตัวรอดว่ะถ้านั่งฝั่งขวาก็จะอยู่ข้างหลังคนขับพอดีเขามองหันมาทำอะไรเราลำบาก เป็นไงเหมือนที่ผมบอกไหมนี่ความรู้ดิฉันนะเป็นสาวมาก่อนอยากจะบอกให้คุณนึกถึงประโยคที่เคยเห็นจากบทความในอินเทอร์เน็ตนี่ บางทีรายละเอียดเล็กๆแบบนี้อาจช่วยให้ปลอดภัยขึ้นได้โอเคครับผม ปรบมือถ่ายดิถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันครับผม โอ้ คุณมองดูเส้นทางตลอดเวลาโอ้โหผมถ่ายไม่ทันว่ะผมถ่ายป้ายทะเบียนไม่ทันโอ้ตายแล้ว ถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่คุ้นเคยแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ครับผมโอ้เส้นทางนี้เราคุ้นดีฮะแต่ว่ามืดขนาดเนี้ยมันไม่มีคนจริงๆเว้ยมันเรียวมากเลยนะเนี่ย ขับออกไปได้ครู่หนึ่งบทสนทนากับชายแปลกหน้าก็เริ่มต้นขึ้นโอ้โหเป็นอะไรที่ผมโคตรเกลียดทุกคนรู้ไหมว่าผมเกลียดมากเลยการที่จะต้องมาคุยกับคนแปลกหน้าหรือคนขับแท็กซี่อ่ะผมอยากจะแบบนั่งเฉยๆไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยอะไรอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะบางคนอาจจะชอบนะแต่ไม่ใช่ผมไง ทำไมหนูกลับดึกจังครับ เอ๊ เรื่องของกูค่ะ <laughs> บอกได้ไหมบอกงี้ได้ไหมไม่ได้เนาะไม่ได้เนาะโอเคเราจะเป็นคนมารยาทดีนะดูซิมีอะไรให้เราตอบบ้างคะอ๋อโอเค บทสนทนาพี่ผ่านมาเห็นหนูพอดีพี่เลยขับมารับหนูดีกว่าโอ้โหนี่ตั้งใจ มันจงใจที่จะขับมาเพื่อรับเราเว้ยมันไม่ใช่ว่า บทสนทนามันแปลกตั้งแต่แรกแล้วทุกคนน่ากลัวจัดว่าน่ากลัวฮะสวยๆอย่างหนูกลับบ้านคนเดียวมันน่าเป็นห่วงรู้ไหมโอ้โห ถ้าเป็นทุกคนทำไงเนี่ยเจอบทสนทนาแบบนี้อยู่ในรถแท็กซี่ฮะโอ้โห อันตรายจัดครับแต่ว่าอันตรายมากครับดูซิเราตอบอะไรได้บ้างเนี่ยมีอะไรให้ตอบไหมมีแต่ความเงียบเข้าครอบงำเอาไม่มีอะไรเลยเหรอเอานี่ไงขอลงก่อนนั่งเงียบๆต้องนั่งเงียบๆไปให้ถึงวะเอาดิมันจะไปมีอะไรใครมันจะเก่งกว่าเราฮะ เรามันสาวสาวโสดสตรองอยู่แล้วนะคะ กดหน้าจอเพื่อไปต่อคุณใจดีใจดีสู้เสือไม่ตอบโต้อะไรโอเคคนขับมองคุณอยู่เรื่อยๆคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยจนต้องเอากระเป๋ามา ปิดขาตัวเองเฮ้ยแล้วเขาจะมองเราทำไมแล้วก็มองทางไปดิทำอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องเลยครับเวลาแบบนี้ด้วยมันเจตนาทุกคน ทั้งที่คุณก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าโชว์เนื้อหนังแต่อย่างใดบ้าตัวเองทำไมต้องมามองฉันอย่างนี้ล่ะยะกับดึกแบบนี้แฟนไม่เป็นห่วงเหรอเอาซะแล้วเล่นมุกนี้ถามว่ามีแฟนหรือยังทางอ้อมเว้ยอย่าไปหลงกลนะทุกคนอย่าไปหลงกลตอบไปเลยว่าอ๋อแฟนทำเวรอยู่ค่ะติดเวรอยู่ค่ะเป็นตำรวจค่ะตั้งด่านอยู่ข้างหน้านี่ค่ะตอบไปอย่างนี้ได้ไหม ปล่อยให้กลับคนเดียวเป็นพี่นะพี่ไม่ปล่อยหรอกฮ่าฮ่าบ้าจริง แต่ละประโยคที่มันชวนคุยเนี่ยผมเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยของจริงแล้วอันเนี้ยรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วนะคะคุณไม่อยากต่อบทสนทนาละลาบละล้วงแบบนี้ต่อไปใช่ผมไม่อยากตอบเลยขณะที่ผมเป็นผู้ชายนะผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะ เอาแหละแต่จะโทรหาใครเพื่อขอความช่วยเหลือบอกให้จอดแกล้งคุยโทรศัพท์แกล้งคุยโทรศัพท์เหรอหรือจอดดีจอดแล้วกันอ่ะบอกให้จอดเลยอ่ะต้องจอดแล้ว จอดดีกว่า คนขับไม่ยอมจอดแต่กลับเร่งความเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆโอ้โห สาวสตรองอย่างดิฉันจะปล่อยได้ยังไงวะมาดูสิ เหตุการณ์มันชัดเกินไปว่ะทุกคนอันตรายเกินฮะคุณเริ่มร้อนรนรู้สึกท่าไม่ดีคุณเริ่มวิตกกังวลกระโดดลงจากรถก็ไม่ได้ต้องโวยวายก่อนแล้วกันโอ้โหลุงจอดเดี๋ยวนี้นะหนูอัดคลิปไว้แล้วถ้าไม่จอดหนูแจ้งนะโอ้ ต้องสู้ เป็นผมนะ ผมไม่อัดคลิป ผมจะไลฟ์สดเลยครับทุกคน ผมจะไลฟ์สด เพราะมันทันทีไง real time คุณยกโทรศัพท์ขึ้นอัดคลิป แบตก็ให้หมดเต็มที่ นึกได้หรือเปล่าว่าแบตเหลือขีดเดียวเว้ย แบตเหลืออยู่ขีดเดียวครับ จู่ๆคนขับก็จอดกระทันหัน เสียงจอด เสียงจอดแบบนี้เอาซะหน้าสะบัดครับผม เขาหันมาพร้อมกับมีดในมือ เช็ด อะไรกันวะเนี่ย อันตรายชิบหาย เอาล่ะ เพราะคุณเลือกนั่งฝั่งหลังคนขับ กว่าเขาจะหันมาถึงตัวคุณ แม้จะห่างอีกแค่เพียงปลายมีด คุณก็ใช้โอกาสนี้รีบปลดล็อกประตูแล้ววิ่งหนีออกมา เป็นไง การที่เราเลือกที่นั่งที่ถูกต้องนะครับผม ช่วยให้เราปลอดภัยในสถานการณ์ที่อันตรายครับ เหตุการณ์แบบนี้เราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวไง แล้วมันเลยดึงเราเข้ามาสู่ตรงนี้อ่ะ ดูดิ โอเค โชคเข้าข้างคุณ มีมอเตอร์ไซค์ขับมาพอดี รถรับจ้างคันนั้นเลยรีบหนีไป โอ้โห แล้วเราไม่ได้ถ่ายไว้อะ เราถ่ายไม่ทันเว้ย เราถ่ายป้ายทะเบียนคันนั้นไม่ทันอะ โอเค ออกข่าวเลยครับผม หญิงสาวรุดเข้าแจ้งความ หลังคนขับรถโดยสารพยายามปล้นขณะกลับบ้านลำพังกลางดึก โดยคนร้ายพยายามชวนคุยในเชิงชู้สาว ก่อนจะใช้อาวุธมีดข่มขู่เจ้าตัวเผย ตนใช้วิธีจังหวะคนร้ายเผลอเปิดประตูแล้ววิ่งหนี ก่อนมีพลเมืองดีผ่านมาช่วย จึงรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าจะได้ตัวผู้ก่อการร้ายเร็วๆนี้ เตือนคนอื่นอาจจะไม่ได้เคราะห์ดีเช่นตน กลับถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เตือนภัย Get Home Safe Project ครับผม โอ้โห เกือบตกเป็นเหยื่อคนขับหื่น หญิงสาวโชคดีไหวตัวทัน รอดเหตุร้ายมาได้อย่างหวุดหวิด โอเค ถือว่าเรารอดกลับมาได้นะครับผม เป็นไง อันนี้คือโชคดีที่เรามีทักษะในการเลือกที่นั่งนะ เราเลยรอดมาได้ครับ แต่เราอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราเลือกกลับบ้านด้วยทางรถเมล์มันจะเป็นยังไงครับ มาเดี๋ยวเราลองเล่นอีกสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เลือกเป็นการเดินทางด้วยรถเมล์นะครับ คุณต้านะครับก็ส่งข้อความมาเหมือนเดิมครับ เอ๊ะ ก่อนที่เราจะเลือกว่ากลับรถเมล์ผมอยากลองว่าไม่เคยอ่ะ ปกติบ้านมารับ ถ้ากดแบบนี้จะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้าเขาจะว่ายังไงนะครับ แล้วนี่ได้รถหรือยัง สรุปนั่งรถอะไรกลับไม่มีอะไรเปลี่ยน <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนฮะ ก็มีจักรยานรถเข็นรถไถจักรยานมอไซค์ <laughs> โอเค ตับนี้ผมไม่ได้ ตับนี้ไม่ได้มันจะฝืนฮะ เราไปรถเมล์แล้วกันฮะ รอบนี้เราไปรถเมล์อันตรายกว่าเดิมอีกนะครับผม แสงสลัวจากไฟริมทางสาดเข้าที่หน้า บทคล้ายๆเดิมเลยฮะ นอกหน้าต่างก็ไม่มีอะไรให้น่ามองนักนะครับ รถเมล์ที่เคยมีผู้โดยสารก็มีเพียงคุณ คนขับรถ กระเป๋ารถเมล์และความเงียบ โอเค อันนี้ก็สถานการณ์ สถานการณ์ใกล้เคียงเดิมมากนะครับ ที่นั่งหลังสุดริมหน้าต่างคงเป็นที่นั่งที่ปลอดภัยที่สุดในเวลานี้ หลังสุดริมหน้าต่างปลอดภัยสุดเหรออันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้เลยไม่มีข้อมูลเลย ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าต้องเอาตัวรอดยังไงนะฮะในสถานการณ์เลวร้าย เพราะคุณไม่ต้องคอยระแวงด้านหลัง แถมระยะสายตาก็ยังสามารถมองได้ทั้งคัน มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ โอเค ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะที่ให้ข้อมูลเรา เวลาดึกป่านนี้คุณหวังอยากถึงบ้านไวๆ แต่ก็ไม่มีอะไรทำนอกจากรอ โอเค ตอนนี้เราจะลองเปลี่ยนจากฟังเพลงเป็นเลื่อนฟีดนะครับเพื่อฆ่าเวลาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะ เตือนภัยสาวเดินทางลำพังกลางดึกหวิดตกเป็นเหยื่อชายนิรนาม โอ้โห เลื่อนฟีดแล้วก็มาเห็นพอดีว่ะ ระวังตัวกันด้วยนะคะ ทะเบียนตึ๊ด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 คนขับชวนคุยเรื่องอย่างว่าตลอดทางเลย ไอคนขับแท็กซี่คันเมื่อกี้ที่เราเจอแน่เลยว่ะทุกคน เลวจริง พาดหัวข่าวเตือนภัย ปรากฏไล่เลี่ยกันบนฟีดของคุณ เอ้ย อันนี้โชคดีนะที่มีเตือนภัยอยู่ไล่เลี่ยกันนะ ดูเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พบเจอได้ง่าย ทั้งที่มันไม่ควรจะง่ายครับ นั่นน่ะสิ คุณยังต้องสอดส่องระวังรอบตัว เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด จะได้รู้ตัวทัน โอเค คุณถูกสอนมาเช่นนี้ เกิดเป็นหญิงสาวในสังคมนี้จะต้องคอยระวังตัวถึงขนาดไหนนะ คุณคิดในใจ บ้า ฉันต้องมาระมัดระวังตัวตลอดเลยนะคะ นี่ขนาดเดินทางกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นนะ ยังจะต้องมาต้องระวังตัวมากมาย ทำไมเกิดเป็นผู้หญิงมันลำบากอย่างนี้จังวะ นึกจินตนาการว่าถ้าเหตุร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองจะทำอย่างไร อาจเกิดเหตุขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ใครจะรู้ มันเกิดขึ้นแล้วครับไอ้แท็กซี่คันนั้นผมผ่านมาก่อน ผมเตือนเลยนะ เตือนเลย เสียงแจ้งเตือนของคุณดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โอเค ครั้งนี้เราไถฟีดเว้ยแล้ว คุณต้าก็ทักมาหาว่า เอ้ยอุ่นใจเว้ยรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วเสียงอะไรวะเนี่ย โอเคกลับดีๆครับ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยเสียงรถไฟฟ้า เราจอดรถเมล์แล้วมีเสียงรถไฟฟ้ามาได้ไงวะ <laughs> รถเมล์จอดที่ป้ายนะครับผมอาจจะเป็นเสียงรถเมล์นี่แหละเพื่อส่งคุณเดินทางไปต่อ โอเค ความเงียบเหงาของยามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจ เมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไกลก็จะจนลับตาคุณความเงียบก็เข้ามาแทนที่ โอเค ไม่ต่างจากเมื่อกี้สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเวลาก็น่าจะเที่ยงคืนแล้วถ้าเกิดหยิบมือถือขึ้นมานะ ในที่สุดคุณก็มาถึงเส้นทางประจำถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่คุ้นเคย แต่กลับดูเงียบเหงากว่าทุกวัน ใกล้เคียงเดิมฮะแสงไฟเหมือนเดิมครับ มืดนะครับ เที่ยงคืน 10 นาทีเหมือนเดิมครับ เอาแหละตอนนี้เดินไปตามซอยเปี่ยวกับรถยนต์รับจ้าง ถ้ารถยนต์รับจ้างต้องกลับไปเหมือนเดิมแน่ลองเดินไปตามซอยเปี่ยวดูบ้าง <laughs> เราเลือกเส้นทางอะไรวะเนี่ย คุณเดินไปตามเส้นทางในซอย มีเสียงบางอย่างไล่หลังคุณ โอ้โห แล้วทำไมต้องมาเจอเนี่ย การที่เราคิดว่าไม่เป็นไรเว้ย แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆอ่ะ มันคำว่าไม่เป็นไรสุดท้ายวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับเราจริงๆว่ะ มันฟังดูมีน้ำหนักเกินกว่าจะเป็นแค่ใบไม้ปลิวตามถนน น่ากลัวแล้ว เมื่อกี้ก็ไม่เห็นจะมีใครนอกจากเราเลยนี่ เอาแล้ว น่ากลัวกว่านั่งรถอีกทุกคน โห ไม่น่าเลยว่ะ บายครับ คิดมากไปเองหรือเปล่า จังหวะนี้ไม่คิดมากแล้วแหละ เราต้องเชื่อเซนส์เราเว้ย ว่าเสียงที่ได้ยินนะมันไม่ใช่เสียงใบไม้แน่นอนฮะ แต่ถ้ามีใครตามหลังเราอยู่จริงๆล่ะ ไม่สนใจหันไปมอง หันไปมองเพื่อให้เขารู้ตัว ฮันเน่ ไอหมาน้อย บ้าเอ้ย สับหลอกเราซะได้ เมื่อกี้เราหลอนกับแท็กซี่คันนั้นไง เอาใหม่อีกซะแล้ว คุณโล่งใจที่ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าที่จินตนาการไว้เมื่อสักครู่ คุณเดินต่อไปเรื่อยๆ แต่แล้วอีกเสียงหนึ่งก็ได้ใกล้เข้ามาครับผม เอาละ มอเตอร์ไซคันหนึ่งขับชะลอเข้ามาข้างคุณ โอ้โห แน่นอนครับ คนนี้เป็นอัศวินขี่ม้าขาวมารับเราไปส่งแน่นอน พามบ้าเหรอ ไม่มีทาง ไม่มีทางครับเวลาแบบนี้ เขาถอดหมวกกันน็อกออกเผยให้เห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย เป็นคนแปลกหน้าด้วยนะครับ <coughs> ให้พี่ไปส่งไหมน้องสาว อยู่บ้านหลังไหนจ๊ะ โอ้โห โอ้โห บทสนทนาที่เฮ้ยสะบัดครับผม เราต้องเลือกไงระหว่างวิ่งหนีกับปฏิเสธอย่างสุภาพ ปฏิเสธอย่างสุภาพครับ การที่เราวิ่งเนี่ยเขาจะมองว่าเราเป็นเหยื่อและไล่เราหรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่รู้นะฮะ ไม่เป็นไรค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ใจดีเหลือเกินค่ะคนไทย <coughs> ไม่ต้องเกรงใจ ไปกับพี่จะได้ไวๆไงล่ะ <laughs> บ้าแล้ว ขึ้นมาเถอะนะ แป๊บเดียวถึงมาเถอะ เออ มันเร็วกว่าเดินอยู่แล้วแหละ เขาพยายามตื้อให้คุณขึ้นรถไปด้วย ไม่ว่าจะปฏิเสธอย่างไร เอาแหละ เราทำยังไงดีวะ เราทำยังไงดี ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย ในสถานการณ์เนี้ย ปฏิเสธก็แล้วน่ะ ทำยังไงดีวะ นึกไม่ออกเหมือนกันก็คงจะต้องโวยวายอ่ะ เอา <laughs> ดูท่าทีแล้วไม่ง่ายเลยครับ คุณอึดอัดกับสถานการณ์นี้เหลือเกิน ระหว่างวิ่งหนีกับแกล้งรำ <laughs> แกล้งรำมันซะเลยครับ <laughs> คุณยกมือขึ้นมาตั้งวงครับ แล้วรำ ทำท่าทีเป็นบ้าผีเข้าหรืออะไรก็ตามแต่ครับผม โอ้โห อะไรของมัน เป็นบ้าหรือผีเข้าวะ ในที่สุดเขาก็ขับหนีไปฮะ โอ้โห ผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมวิ่งหนีเนี่ย สถานการณ์มันจะแย่ไปกว่าเดิม <laughs> แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถเลือกใช้ตัวเลือกนี้ได้นะ แกล้งรำฮะ แกล้งรำ โอเค จบแล้วนะครับ Get Home Safe News เกือบตกเป็นเหยื่อชายแปลกหน้า หญิงสาวหัวไวรำโชว์รอดเหตุร้ายมาอย่างหวุดหวิด หญิงสาวเข้าแจ้งความหลังถูกชายแปลกหน้าขับจักรยานยนต์ตาม ขณะเดินกลับบ้านลำพังกลางดึกในซอยเปลี่ยว คนร้ายพยายามชักชวนให้ขึ้นรถไปด้วย เจ้าตัวเผยตนตั้งสติแกล้งรำ คนร้ายจึงตกใจแล้วขับรถหนีไปในที่สุด ตนจึงรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เหตุการณ์นี้หญิงสาวได้เข้าแจ้งความไว้ที่สน.แล้ว เตือนตั้งสติอยู่เสมอ คนอื่นอาจจะไม่ได้เคราะห์ดีเช่นนี้ #GetHomeSafeProject ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เตือนภัย โอเคครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับผม เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยที่ให้นอกจากที่จำลองสถานการณ์แล้วก็ให้ข้อมูลของเราด้วยนะ ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงทำอะไรยังไงนะครับผมว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ดีนะฮะเครดิตก็นี่นะครับผม โอ้โห มีหลายคนอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะเกมหนึ่งเลยนะ ที่ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ แต่ก็แฝงไปด้วยเนื้อเรื่องแนวคิดแล้วก็วิธีการเอาตัวรอดนะ เฮ้ย ของมหาลัยศิลปากรด้วยว่า มัธนศิลป์ โอ้โห โอเคครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ แล้วก็ถ้าถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะที่หายไปนานป่วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันเกมต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย